เดินคนบ้าน อาชีพ มาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดหน้าได้เอาไปใช้แต่นี่ ตัดสินใจกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ก็เจอกันอยู่ละลาหลายทีเป็นจังไดมีโชคมาก็ คนบ้านเดียวกัน รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนคนทางสู้ ยังมีคำบอก มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน โอ้ยนอนอ นอ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดมี พี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แต่ที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาต้องมาซื้อเท่าได้เว้าจาจะได้หัวสาวก่อนเด้อนา คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ ว่าหนักแค่ไหนคนทางสู้ ยังมีคำบอกโยน ใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ ให้โชคให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงดีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
น้องนอนอยู่นี่ มันคิดอะไรไม่รู้ อะไร เป็นผู้เป็น มาเค้น ทำท่าจะฉกตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ย จะกัดตรงนั้นน่ะ จะกัดตรงเนี้ย น้องนอนไม่ได้หัวใจมันกระสับกระส่าย น้องนอนไม่ได้ ได้เอาเพียเต็มที่ ไป ตกใจทุกที ฝันเห็นผี ทำท่าจะจับตรงนั้นทำท่าจะจับตรงเนี้ยทำท่าจะถีบตรงนั้นทำท่าจะถีบตรงเนี้ย ตกใจตื่น น้องนอนไม่หลับหัวใจก็ตกใจ ร่างกายไม่ไหว ใจรักคน หลับตาเห็นหมอ ทุกตาหัวใจ เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะฉีดตรงนั้นน่ะ จะฉีดตรงเนี้ย ว้าย ตกใจตื่น คนเราก็เป็นไปได้นะ นอนไม่หลับหัวใจมันก็ทำกระซ่าย จะเจอ เธอแค่ฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้น ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยทำท่าจะจิ้มตรงนั้นทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ย ต้องใจ
เรื่องจันทโคลบนะครับ จะสนุกอย่างไรเนี่ยนะครับต้องคอยติดตามชมกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพบกับตัวละครตัวแรกเลยนะครับพระเจ้าตาครับ
โอ้ โอ้ยช่วงนี้รู้สึกว่า มันเหนื่อยนะ
เหนื่อยอะไรอ่ะ
พอดีเมื่อคืนน่ะไปว่ายน้ำไล่จับหงส์
เอาเหรอหงอะไร
แถวคลองหน้าอาสม
หงอะไร
พอดีช่วงนี้หงส์มันร่วงบ่อย ร่วงแถวหน้าบ้าน เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหงส์ตอนนี้กำลังเลี้ยงดูอยู่เดี๋ยวก็คง
แล้วนี่จะโยกทำไมเนี่ย
พอดีมันเหมือนเรื่อง
เฮ้ยต่อไปหงส์สีอะไร
หงส์
หงส์
หงส์สีอะไรเหรอครับ อันนี้แหละที่ไม่อยากบอกแต่ก็บอกเถอะ
อ่ะเข้าเรื่องได้ข่าวว่ามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้ก็มีลูกศิษย์เนาะพอดี ก็ออกมาเถอะ รออยู่นะ
ลูกศิษย์ชื่ออะไรลูกศิษย์ชื่ออะไร
พอดี ก็เรื่องนี้เขาบอกว่าจันทโคลบนะแต่เราก็มีลูกศิษย์ชื่อโจเล็บตะขบ
เรียกลูกศิษย์ออกมาดิเรียกลูกศิษย์ออกมาแนะนำ
โจเล็บตะขบออกมาหน่อยสิ
เดี๋ยวคนมาครับพระเอกเราออกมาแล้ว
โอ้วันดีโจ โอ้โจตะโกลบ เนาะ คือตอนนี้ข้าก็สอน วิชาให้เจ้าเนาะก็ร่ำเรียนมานานนานรู้สึกว่าจะนานเกินเนาะจนหน้าแบบ
นายศ
หน้าเขียวหน้าย่นไป
ก็
เอาหน้าเหลืองแต่ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้วิชาเจ้าก็แก่งกล้าคือข้าเนี่ย จะส่งเจ้ากลับไปบ้านเนาะเมืองบ้านเกิดเมืองนอนไปหาพ่อหาแม่สงสัยชาตินี้คงไม่เจอหน้าพ่อหน้าแม่
ขอขอบคุณครับท่านตา
นี่จันทโคลบเจ้าต้องฟังข้าดีๆนะ
อ่า
ก่อนที่เจ้าจะไปเนี่ยข้าจะให้ของวิเศษเจ้าอยู่สองอย่าง จันทโคลบ
ครับ
ครับสองรอบ
ครับ
อีกรอบ
ครับ ครับครับ
จำไม่ดีข้ามีของวิเศษจะให้เจ้าอีกสองอย่าง
โอเค
อันนี้คือ เจ้าต้องรับไปอันนี้คือผ้าอบ
อันนี้ผ้าอบหรืออะไรสักอย่าง
ผ้าอบจำไว้นะ
เอามาจากไหนเนี่ย
พอดีเมื่อคืนน่ะข้าไปจับหงส์พอดีก็เลยแบบว่าไปโดนใส่ ก็เลยเอามาจากแม่น้ำนั่นแหละหน้าบ้าน
แล้ว
ข้าก็เลยเอามาปลุกเสก
มันทำอะไรได้บ้าง
อย่านอกบทสิ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ อย่าเพิ่งเปิดจนกว่าจะไปถึงที่บ้านเจ้า
อ๋อถึงบ้านแล้วค่อยเปิด
จำไว้
อ๋อโอเคโอเค
และอัน
อันนี้อะไร
นี้ต้องจำไว้ชัดๆนะจำไว้ให้ดี
อันนี้
เวลาเจ้านะเดินทางเวลาเจ้าจะไปไหนเวลาเจ้าเจอโจรหรือว่า
มันขี่ได้ปะ
เจ้า เจออะไร ให้อธิษฐานแล้วก็โยนไม้เท้าเขวี้ยงลงทันที
อธิษฐานแล้วก็
เขวี้ยงลง
เขวี้ยงลง
แล้วก็ให้ลงพื้นด้วย
แล้วก็จะสมหวัง
แล้วก็จะสมหวัง
โอเคโอเค ทดสอบก่อนนะครับ ขอมีแฟนเด็กๆหน่อย ไม่สมหวังเลย
อ้าวกราบลาพระเจ้าตา
เหนื่อย
มีดเล็กนิดเดียวเลยเหมือนตัวจริงเลยอ่ะ
นี่มีด อย่างอื่นไม่ใช่
อ่ะพักเหนื่อย
เอ
เป็นไงครับหิวไหม
อ ก็เดินมา3-4 วันก็ยังหิวอยู่เลย ไม่มีอะไรทานเลยนะ ทำไงดี เจ้าตาให้มาดีกว่า สักชุดหนึ่งนะอร่อยอร่อยนะ
ชุดหนึ่งจะได้ไหมจะได้ไหม
อาหารล่า จะได้ไหม ไม่ต้องครับ
ทำไมมันมีแต่ข้าง
ไม่เห็นมีเลย มีแต่อะไร
ฮะ
ไม่ได้เรื่องเลยเจ้าตาเนี่ย
พระเจ้าตาไม่ได้ไหนเปลี่ยนเสื้อผ้าขอเสื้อผ้าสวยๆแล้วชุดนี้
ใส่มาหลายวันแล้วขอเสื้อผ้าสวยๆสักชุดหนึ่งอ่ะขอเสื้อผ้าสวยๆสักชุดหนึ่ง ไม่ ก็ยังเหมือนเดิม
ก็ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องพระเจ้าตาแม่งมั่ว เลขเด็ดนะ เดี๋ยวซื้อใกล้ๆครับ ใกล้ๆจะให้
ไม้เท้าใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีผ้าอบ
มีพระอบอีก
ผ้าอบนี่น่าจะมีอะไรกินอยู่ข้างในแน่
น่าจะมีอะไรกินเดี๋ยว
ดีไหมมีอะไรกินไหมไหนพระองค์หายไปเหรอ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ มีอะไรกินอยู่ข้างในไหมเฮ้ยแต่พระเจ้าตาก็ไม่ให้เปิดนะให้เปิดที่บ้าน
มันหิวอ่ะ
แต่มันน่ามีอะไรกินนะเฮ้ยแต่เขาไม่ให้เปิดนะให้เปิดที่บ้าน
เอ๊ะ
แต่มันก็หิวนะ เฮ้ยแต่พระเจ้าตาก็ไม่ให้เปิดนะ หิวเหรอ เราเปิดเฮ้ยแต่เขาไม่ให้เปิดนะเขาให้เปิดที่บ้าน
เออ ได้
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้มีของอะไรเอาออกมาให้หมดเดี๋ยวเร็ว มีของมีค่าอะไรเอาออกมา เร็ว
ก็พอมีอยู่นะ ของมีค่าพอมีอยู่นะ
อุ้ย
แล้วจะเอาอะไร เอาอะไร
เอาของมีค่า
มีค่า
มีค่า
เอาหม้อเอาหม้อ มีค่า ไม่ได้แล้วเฮ้ย นี่หลวงตาให้มา มี
ไม่ได้ เราสู้แล้วแย่งชิงมันมา
ได้ จอเนี่ย สู้ไปหน่อย
และแล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น ไอ้นี่เมียพี่เหรอ
ไม่ใช่
เอ๊ะจริงๆมันในพระองค์ต้องเป็นเจ้าหญิงไม่ได้เหรอ
หลวงตา
พระเจ้าตายังไงพระเจ้าตา
นี่ตามหาใคร ตามหาพี่มากหรือพี่คิด
จ๋อคุยนานๆหน่อยค้างไว้นานๆค้างอีกแล้ว
ตามหาใคร ลุงคิด หลวงตาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพอดี เรื่องนี้ ไม่น่าพ่อหลวงใช่ป่ะเฮ้ยพอดีผมไม่รู้จักพอดีผมเป็นคน
ว่าคนหน้า ใครตรงมา
เรื่องละไม่ใช่ละ